And so when in the morning I step outside and I take a deep breath
จำได้พี่ และผมได้เจอผู้กำกับ music ทำเมื่อก่อนเคยทำ music ฉันเกลียดสายตาพ่อเธอตายยากนำแสดงโดยคุณเฮเลนปทุมรัตน์โปรดิวเซอร์ใหญ่ของมิวสิกวิดีโอออดี้ ได้รางวัลด้วย คนนี้ถือว่าเป็นคนทำ music ที่สุดยอดในยุคนั้นนะครับ ร่วมกับคุณโจ้สรพันธ์ นี่คือพี่ตันจานุวัฒน์
เดี๋ยวนี้ แบบนั้นไม่มีแล้ว เดี๋ยวเขากลับมาอีกแล้ว
เราต้องได้ทำกันอีก อยากเห็นหน้าพี่ตันอีกครั้งหนึ่งไปดู music ของเสือธนพลดูโง่โง่ เล่นเป็นอาเซีย จำได้จำได้ ตกใจ เออ
And I said, hey, yeah, yeah.